พบแฟนคลับครั้งแรกหลังเจอมรสุมหนัก เปิดชีวิตบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ งานรุมเต็ม ได้ดีกว่าเดิมหลังถูกช่องเจ็ดดันให้ออก นักแสดงหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ที่เพิ่งจะผ่านวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา และเจ้าตัวได้จัดงานฉลองวันเกิดย้อนหลัง ซึ่งงานนี้มีทัพ เอฟ ซี เดินทางมาให้กำลังใจ พร้อมทั้งยกเค้กก้อนโตมาเซอร์ไพรส์วันเกิดอีกด้วยบิ๊กเอ็มโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยกำลังใจและความสุข พร้อมโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมว่าขอบคุณที่ทำให้ผมยิ้มได้ ขอบคุณที่ทำให้ผมหัวเราะ ขอบคุณที่ทำให้ผมกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้แฟนคลับของ บิ๊กเอ็ม ยังได้โพสต์คลิปผ่านทาง อินสตาแกรม โดยในคลิป บิ๊กเอ็ม บอกว่าขอบคุณแฟนคลับของผมนะครับที่มาร่วมงานและที่ไม่ได้มาร่วมงาน ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจผมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอบคุณที่รักและ support ผมมาโดยตลอด ก็ยังรอติดตามผลงานของผมในอนาคตด้วย ตอนนี้กำลังจะมีเร็วๆนี้ รับรองทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอน และล่าสุด บิ๊กเอ็ม ก็ได้เปิดเผยว่าผู้ใหญ่ของช่องโทรศัพท์มาคุย ก่อนหน้าโดนปลด และมีการรับทราบกันเรียบร้อยแล้ว ตนรู้สึกเสียใจ แต่ก็ต้องยอมรับกฎที่ตั้งเอาไว้ สำหรับผลงานกับช่องเจ็ด ตอนนี้ก็ไม่มีที่ถ่ายทำค้างไว้ ส่วนเรื่องงานนั้นเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้มีผู้ใหญ่หลายๆช่องติดต่อเข้ามาว่าอยากจะร่วมงานกัน